ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าเวหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ ตำนานสองเทพศักดิ์สิทธิ์ผู้ปกป้องคุ้มครอง มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน ท้าวหิรัญยพนาสูร เชื่อกันว่าเป็นอสูรเทพผู้คุ้มครองประจำพระองค์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ครั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า พระองค์เสด็จประพาสมณฑลพายัพ เมื่อจะออกเดินทางไปในป่า ผู้ที่ติดตามเสด็จพากันกลัวว่าจะเกิดพยันตรายต่างๆ พระองค์จึงได้ทรงพระกรุณาดำรัส เพื่อให้เหล่าเจ้าใหญ่นายโตคลายกังวลว่า เมื่อจะเสด็จที่ใด คงจะมีทั้งเทวดาและปีศาจหรืออสูร อันเป็นสัมมาทิฏฐิคอยติดตามป้องกันพยันตราย มิให้มาก้ำกลายพระองค์และบริพารผู้โดยเสด็จ จากนั้นมีผู้ที่ติดตามเสด็จได้กล่าวถึงความฝันอันแปลกว่า เห็นชายรูปร่างล่ำสันใหญ่โต แจ้งว่าชื่ออหิรัน เป็นอสูรชาวป่า จะมาตามเสด็จอารักขาดูแล ระวังมิให้พยันตรายทั้งหลายทั้งปวงมาก้ำกลาย ทั้งพระองค์และข้าราชบริพาร พอทรงทราบความจึงมีพระราชดำรัส ให้เหล่าข้าราชบริพารจัดอาหารเครื่องสักการะบูชาไปเซ่น ที่ในป่าริมพลับพลา เมื่อถึงเวลาเสวยค่ำทุกวัน จึงได้โปรดเกล้าให้แบ่งพระกยาหารจากเครื่องเสวยไปตั้งเซ่นเสมอ หลังจากที่เสด็จประพาสมณฑลพายัพแล้ว ข้าราชบริพารก็พร้อมกันเชิญท้าวหิรัญยอสูรให้ตามเสด็จเมื่อเสด็จออกจากกรุงเทพด้วยตลอดมา พระสยามเทวาธิราช ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ โดยมีความเชื่อกันว่าทรงเป็นประมุขของเทพารักษ์ที่ปกปักรักษาบ้านเมือง มีเทพบริวารสำคัญได้แก่ พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระหลักเมือง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ทรงเคารพบูชาพระสยามเทวาธิราชเป็นอย่างสูง ทรงถวายเครื่องสักการะเป็นประจำทุกวัน และทรงถวายเครื่องสังเวยทุกวันอังคาร และวันเสาร์ก่อนเวลาเพล กับโปรดเกล้าให้จัดพิธีสังเวยเทวดาในวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า อันตรงกับวันขึ้นปีใหม่ทางจันทรคติแบบโบราณด้วย ทั้งเป็นที่ร่ำลือกันว่า พระสยามเทวาธิราชนั้นศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก หม่อมเจ้าภูลพิสมัยดิศกุล พระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระราชโอรสในรัชกาลที่สี่ ทรงเล่าว่า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดการศึกษาประวัติศาสตร์ มีพระราชดำริว่า ประเทศไทยมีเหตุการณ์ที่เกือบจะต้องเสียอิสรภาพมาหลายครั้ง แต่เผอิญให้มีเหตุรอดพ้นภยันตรายมาได้เสมอ คงจะมีเทพยดาที่ศักดิ์สิทธิ์ คอยอภิบาลรักษาอยู่ สมควรที่จะทำรูปเทพยดาองค์นั้นขึ้นสักการะบูชา จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้า ประดิษฐวรการ ปั้นหล่อเทวรูปสมมุติขึ้น ถวายพระนามว่า พระสยามเทวาธิราช ประดิษฐาน ณ พระที่นั่งทรงธรรม ในหมู่พระที่นั่งพุทธมณเฑียร ในพระอภิเนานิเวศ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า พระองค์ได้สร้างเทวรูปที่เหมือนกับองค์พระสยามเทวาธิราชขึ้นอีกองค์หนึ่ง โดยข้อมูลจากมติชนกล่าวว่า เป็นพระป้ายที่พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต มีลักษณะเป็นเทวรูปหล่อทรงเครื่องกษัตริยาธิราช พระหัตถ์ขวาทรงพระแสงขรรค์ พระหัตถ์ซ้ายจีบเสมอพระอุระ เหมือนกับองค์พระสยามเทวาธิราช แต่พระพักตร์ลักษณะเหมือนพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประดิษฐานในซุ้มเรือนแก้วแบบเก๋งจีน ทำด้วยไม้จันทน์ จำหลักลงรักปิดทอง มีฉัตรทองห้าชั้น ตั้งอยู่สองข้าง จารึกพระปรมาภิไธย ด้านหลังซุ้มเรือนแก้วเป็นภาษาจีน แต่ในอีกความเชื่อหนึ่งของจีน พระสยามเทวาธิราช มีป้ายชื่อแปะที่หลังพระพุทธรูป ตามความเชื่อของทางจีน ที่บูชาผีบรรพบุรุษ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา